มะพร้าวแบ่งออกที่บางคนก็อาจจะไม่รู้ แต่บางคนก็อาจจะรู้นะคะ ก็จะเป็นมะพร้าวแกงนะคะ เป็นรูปแก่จัดแล้วนะคะ เป็นรูปสีน้ำตาลนะคะนิยมเอามาทำเป็นมะพร้าวกะทินะคะ เอาเนื้อของเขาเนี่ยมาขูดนะคะ เพื่อจะใช้กะทิของเขาแกงนะคะ หรือทำอาหารได้หลากหลายเมนูนะคะ หรือขนมหวานที่ต้องใช้น้ำกะทินะคะ มะพร้าวน้ำหอมเนี่ยเป็นพระเอกของเราเลยนะคะ น้ำมะพร้าวของเขาอ่ะจะมีรสชาติที่หอมนะคะเขาทานแล้วจะสดชื่นนะคะก็มีแร่ธาตุสารอาหารมากมายเลยนะคะ แต่เสียอย่างเดียวเนื้อมะพร้าวเขาน้อยมะพร้าวที่เอามาทำน้ำตาล ช่อดอกมะพร้าวนะคะงวงหรือจันปาดเพื่อเอาน้ำตาลใสของเขาแค่นั้นเองที่มาทำน้ำตาลนะคะ เพราะว่าน้ำของเขาเนี่ยจะจืดสนิทเนี่ยเหมาะที่จะทำน้ำตาลได้อย่างเดียวเลยนะคะ แล้วก็มะพร้าวทึนทึกน้อยต้นที่จะเกิดเป็นมะพร้าวทึนทึกมะพร้าวมาทำขนมนะคะ เนื้อเขาจะหนานะคะ แล้วเนื้อเขาจะนิ่ม นุ่มนวลนะคะ แต่ละประเภทก็ไม่เหมือนกันนะคะ ชอบสาระดีๆแบบนี้ฝากติดตามเพจทานหวานได้สุขภาพดี by โค้ชนิตยานะคะ